สบายดีทุกท่านทุกคน มาเบิ่งกับข้าวเฮามื้อนี้ว่ามีหยังกินเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่ง โบ้ยคักแท้ แกงอ่อมเครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย แจ่วบอง แตงโม อ้าว สีคือเป็นแนวนี้เนาะสีแตงโมข่อย สีแนวนี้ก็หวานคือเก่าหั่นล่ะ แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ แกงอ่อมเครื่องในไก่ ใส่บักบวบหอมพร้อม เบ้ย ดึงหัวออก อย่าหยอกอย่าหยอก เพื่อทุกคนทุกคน
แซ่บๆ พี่น้อง
มามามา
สวัสดีค่ะพี่น้อง แซ่บ แม่สมหิว
แซ่บหลาย แม่สมมันหิวซั่น
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอามา เอานำกันพี่น้อง
เอา เดี๋ยวก่อน
คักขนาดพู้นน่ะ เอ๊ะ เข้ามาเบิ่งมาแยงกะคอมเมนต์ติชมได้เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด ขอบบุญขอบคุณ อ่ะ พี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆ
แซ่บแฮงพี่น้อง
อ่ะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องเป็นทางการอีกเทื่อนึง คักขนาดแกงอ่อม
ทานของพี่สม
เอา ซ้อนซ้อน ซดน้ำ แกงอ่อมซดน้ำพี่น้อง ฮ้อนๆ สมมักเลยบัด
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย เอาน้ำมา
น้ำไม่ใช่
น้ำซุป แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เปิดสมัครเลย
ลูกสิดูก่อนน้ำก่อนลูก <laughs> สวัสดีได้พี่น้องเอ้ย
หอม หอมเครื่องสมุนไพร
ตำเครื่อง ตำตะไคร้ หอมกระเทียม บักพริก โอ้ย พี่น้อง ยาวสุดยอดบัดนี้ คั่วหอมๆ ขาดบ่ได้คือหยอดน้ำปลาแดก
ปรุงรสตามใจชอบเลย
น้องชอบแบบใดกะแบบนั้นเด้อพี่น้อง แต่ว่าเครื่องนี่ตำโลด
ตำเครื่องแล้วมาคั่ว
มาคั่ว ปรุงรสชาติเลย
คั่วมันเข้ากัน คั่วกะว่ามันสุกแล้วพี่น้อง
คั่วไฟอ่อนๆ ถ้ามักน้ำก็เติมน้ำเข้าไป คลุกคลิกก็คลุกคลิกเลย น้ำผัก
แต่ว่าในส่วนน้ำก็ดีพี่น้อง ลองก็น้ำหมกบวบมันก็ออก
น้ำผักน้ำบวบก็ออกเลย
ใส่นี่นำแซ่บ แต่ว่าบ่เหนียว
เหนียวแซ่บ แต่ว่าพอดีได้บวบมาก ได้บวบ เฮาซื้อเขากินก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันได้กินเวลาเดียว มันก็บ่ถืกปาก
แจ่วบองแซ่บ
เฮาเฮ็ดเองเสียเวลาจักหน่อย ได้กินฮอดมื้ออื่น
เครื่องในไก่ หัวใจไก่ ตับไก่ ผสมผสานกัน แจ่วบอง แจ่วบองแซ่บๆ นำกันทุกคน
สิกินจะพักก่อน มันไข่ เดี๋ยวยกตักเอาเลยพี่น้อง นี่ เอาไปก่อน
แล้วก็ไปกินน้ำเลย
เอาที่ตักเอาได้นี่นะ
เอาตังค์ในดอกมีอยู่ อยู่นี่หม้อก็มี กินรสเจ้า มีถ้วยก็มี
หั่นพริกใหญ่ใส่น้ำเด้อพี่น้อง
ลูกโดด ลูกโดด
ลูกโดด
แจ่วบองเนาะ แจ่วบอง
โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง
ไปเนาะ ลำลาพระจากครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์ติชมได้พี่น้องว่าเป็นแนวใด ขอบคุณ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ กับข้าวของประมาณนี้แหละครับ